Vellfire Thailand ให้ลำโพง JBL ทั้งระบบ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าบอกว่าเสียงยังไม่โอเค เปลี่ยนใหม่เป็น Focal ทั้ง System สวัสดีครับผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรด vellfire 40 อันนี้เป็นสเปค Thailand นะครับ ลูกค้าได้มาเนี่ยเป็นสไตล์ผู้บริหารคือไม่ได้ขับเอง มีคนขับให้ เป็นการสร้างความบันเทิงและคุณภาพเสียงใหม่เฉพาะด้านหลังนะครับ คันนี้เลือกใช้การเชื่อมต่อ Apple TV ที่ใช้การควบคุมได้ง่าย เร็วแรงไวที่สุดเหมือนอยู่บ้าน และชุดลำโพงตรงนี้ครับเปลี่ยนแทนทั้งหมด ด้วยสเปคของรถไทยนะครับจะเป็นระบบ System เป็น JBL คือมีลำโพงอยู่หลายจุดมาก และข้างในนะครับจะมี Amplifier ด้วยนะครับ แต่แน่นอนคนที่เล่นเครื่องเสียงเนี่ยจะรู้เลยครับว่าถ้าเป็น JBL ต่อให้เป็นแบบ OEM เนี่ยดอกลำโพงจะค่อนข้างธรรมดามาก ที่มันโดดเด่นเพราะว่ามันมี Amplifier มีระบบปรับเสียงต่างๆ ทีนี้พอเราเอาดอกมาเปรียบเทียบแล้วเนี่ยดอกมันจะค่อนข้างธรรมดา ฉะนั้นลูกค้าที่เป็นนักเล่นเครื่องเสียงเนี่ยก็ต้องการดอกคุณภาพสูงที่ใส่ลงแทนตำแหน่งเดิม ให้รายละเอียดเสียงที่มากขึ้น เสียงร้องเสียงแหลมที่มากกว่าเดิม เราติดตั้งลมแบบตรงรุ่นเข้าตำแหน่งเดิมครับลำโพงตัวนี้คือลำโพงที่ติดตั้งลงไปในเซตด้านหลังทั้งหมดนะครับเน้นที่คู่ประตูครับประตูเนี่ยจะเป็นลำโพงรุ่นสีเหลืองครับ es165k เป็นเสียงแหลมใส่ตำแหน่งเดิมและวูฟเฟอร์ใส่ตำแหน่งเดิม ดอกวูฟเฟอร์นะครับกับดอกแหลมเมื่อเทียบกันแล้วของเดิมกับของใหม่เนี่ยเรียกว่าคนละเนื้อเลยเรื่องของคุณภาพเนี่ยแตกต่างกันสิ้นเชิงนั้น เสียงที่ออกมาก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันทีนี้นะครับในรถคันนี้จะมีอีก 3 ดอกที่สำคัญสำหรับคนทางด้านหลังก็คือดอก center ตรงกลางตรงเพดานนะครับแล้วก็เป็น surround คู่หลังที่อยู่ตรงฝาท้าย ตรงนี้เช่นกันครับเราใช้ลำโพงเป็นตัว Focal ที่เป็นลายไม้แบบ 3 นิ้วเนี่ยทำดีไซน์เข้าเบ้าเดิม ปลั๊กเดิมเสียบเข้าตำแหน่งเดิม เพราะว่าการเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนแค่คู่เดียวไม่ได้นะ ไม่งั้นเสียงลำโพงเดิมที่มันกินวัตต์น้อยๆแม่เหล็กอันเล็กๆเนี่ยครับมันก็ทำให้ลำโพงดอกมันดังพอเราเปรียบเทียบกันสังเกตเลยครับว่าดอกเนี่ยพอคว่ำหัวเนี่ยโหโครงสร้างเป็นพลาสติกแม่เหล็กอันกระติดนึงนะครับโครงสร้างแบบมีตัวปิดเสียงไม่เปิด แต่ถ้าเกิดของ Focal เนี่ยเป็นลายไม้เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบาถ่ายทอดเสียงดี แม่เหล็กมีขนาดใหญ่ เสียงที่ออกมาก็จะดีตาม พอเราเปลี่ยนทั้งเซตปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะ balance และมีความไพเราะผมพาชมครับว่าการใช้งาน Apple TV ไงครับผม การใช้งาน Apple TV นะครับเราเชื่อมต่อระบบของเราด้วยอุปกรณ์แบบตรงรุ่นแบบซ่อนเข้าไปเลย คือเราจะเอาสัญญาณภาพ HDMI ออกจอหลังจากจอหน้ารับชมแบบนี้พร้อมกันได้นะครับเราเป็นปลั๊กพิเศษที่คัดสรรมากๆ คือที่ร้านเราเนี่ยทำ Apple TV คอนเซ็ปต์เนี่ยมากๆมาหลายปีแล้วฉะนั้นเรามีเรื่องอุปกรณ์วัสดุที่เราคัดเกรดพิเศษได้สูตรของเราที่ติดตั้งแล้วสมบูรณ์แบบนะครับผมทีนี้คอนเซ็ปต์คือภาพหน้าหลังเล่นเหมือนกันนะครับทีนี้เราสามารถทำให้ข้างหน้าเนี่ยเป็นแผนที่นำทางได้นะครับ ก็คือสามารถให้คนขับรถนำทางไปเลยนะครับเราดูความเร็วข้างหลังก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้ภาพข้างหน้าเนี่ยต้องการดูด้วยคือบางคันเนี่ยคุณพ่ออยู่ข้างหน้านะครับคุณลูกอยู่ข้างหลัง จอหน้าอยากให้ดูด้วยต้องทำชุดระบบปลดล็อกกันนะซึ่งของ Humming เราเนี่ยมีชุดแบบตรงรุ่นด้วยนะครับมีสวิตช์เปิดปิดระบบด้วยง่ายๆเลยครับผมการใช้งานนะครับก็คือตรงนี้มันจะเป็นการใช้ควบคุมด้วยรีโมทเราก็บอกว่าเรามีอินเทอร์เน็ตบนรถด้วยคือสตาร์ทรถทุกอย่างพร้อมใช้งานผู้บริหารขึ้นมานั่งปุ๊บก็พร้อมใช้ทันทีไม่ต้องมานั่งเปิดแชร์เน็ตให้ยุ่งยากครับความเร็ว Apple TV ครับมันจะเป็นอะไรที่แบบง่ายเหมือนอยู่บ้านเร็วแรงที่สุดนะครับก็คือเราสามารถดู YouTube นะครับ Netflix ทีวีออนไลน์ ฟังเพลงแอปพลิเคชันต่างๆ อย่าง Spotify นะครับ Apple Music Tidal ต่างๆ ได้เลย อยากดูคลิปไหนเรากดเองไม่ต้องสั่งคนข้างหน้าครับ คนข้างหน้าขับรถไปเราก็สามารถกดคลิปดูอย่างนี้ง่าย ๆ จบแล้ว หรือถ้าเกิดเราจะไปรับชมใน Netflix ก็สามารถ sign in เข้าไปก็รับชมได้เลยนะครับแบบนี้ นะครับมี AIS Play นะครับลงแอปต่างๆ ได้มี Spotify ใน Play Store ของเขาเองจะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ด้วยนะครับ ที่เป็นแบบ Official ซึ่งอันเนี้ยเรามั่นใจเรื่องของแอปพลิเคชันว่าสามารถเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบตามที่ Apple Design ขึ้นมาเนี่ยครับ มีเยอะมากแถมมีเกมด้วยนะ แล้วก็สามารถโหลดเกมได้ อยากได้แอปไหนก็ไปโหลดเพิ่มเอานะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงนะครับ ติดตั้งลงตำแหน่งเดิมเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่เราได้เสียงที่แตกต่างในสไตล์ของ Focal ที่มีความไพเราะ สดใสชัดเจน เสียงร้องที่โดดเด่น เสียงพูดปลายแหลมที่มากกว่าเดิมครับผม ถ้าเกิดใครอยากอัปเกรดความบันเทิงในสไตล์ของผู้บริหารแบบนี้ครับ ไม่ว่าคุณใช้รถ alphard 40 30 20 หรือรถต่างๆ ที่เป็นสไตล์แบบรถครอบครัวแบบนี้ที่ Humming ของเราเนี่ยมีหลากหลายโซลูชันสามารถตอบโจทย์คุณในสไตล์ผู้บริหารแน่นอนครับ ร้านเราอยู่บนถนนศรีนครินทร์ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ครับห่างเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ